มือสั่นจริงๆ
ดีมาก สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WatchWhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง WatchWhy Review ถูกต้อง กลับมาอีกครั้งกับการ unbox ที่ทุกคนรอ
ที่ทุกคนรอคอย
สุดยิ่งใหญ่
คอย
จริงครับ
ไม่ได้ใหญ่แค่ชุดอย่างเดียวใหญ่ทุกอย่างวันนี้
จริง
ใช่
แฟนๆร่ำร้องกันบอกว่าพี่คะซื้ออีก
อืม
เอาอีก
แกะอีกลุ้นอีกได้ไหม
จริง
และเนี่ยมันก็มาพอดีเลยทุกคนหลังจากที่เราลงคลิป
ใช่
ใช
unbox ตอน่นั้นไปอะค่อนข้างจะแตกแตนมากใครอยากดูว่าเรา unbox อะไรไปแล้วบ้างไปย้อนดูใน playlist ได้นะ
ใช่
ได้เลย
คะแล้วเราแกะมาหลายอัลบั้มแล้ว
ใช
ใช
เนาะ
่
แล้วก็นี้เป็นของ
่
WayV อีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นเวอร์ชันอะไรคะคุณ
เย้
เออเป็นเวอร์ชันสีส้มค่ะเวอร์
เตย
H เป็นออกไม่แน่ใจความออกเสียงอะไร
โอเค
Hitchhiker
นะ
เออ
เป็น Hitchhiker
ใช่
เอ่
yes
อ
Hitchhiker
Hitchhiker yes โอเค
อันนั้นละ yes
แต่ว่าวัวก่อนหน้าเราก็แกะกันไปแล้ว
แกะไปแล้วไปดู
ไปย้อน
อ่า
ได้ได้ใครบ้างอะไรยังไงไปดู
ไปย้อนดูได้ไปย้อนดูได้
ใช
ได้
่
ทีนี้ความพิเศษก็คือหลังจากที่เราแกะรอบที่แล้วเรารู้สึกถึงความแตกแตนมาก
อ่า
ใช่
เพราะว่ามันมี moment ที่ให้คนทางบ้านเนี่ยได้รู้ก่อนพวกเรา
จริง
อืม
แล้วรู้สึกว่าเราอยากจะเอากิมมิกนั้นมาเล่นกับคลิปนี้อีกแต่
เออ
เนื่องจากคลิปที่แล้วอ้อมไม่ได้แกะด้วยก็เลยไปนั่งตรงนั้นแล้วก็ลุ้นแทนทุกคนได้เนาะแต่ทีเนี้ยอ้อมมาแกะคลิปนี้ด้วย
ใช่
อืม
ก็เลยว่าเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันแล้วก็อ้อมจะ pick up เพื่อนไปทีละคน
อือหือ
เราเลือกไปแล้วก็ให้เพื่อนไปลุ้นแทนแล้วเราก็ค่อยมาลุ้นกันเป็น
อ่
อืม
feeling แบบ
า
อ่
จริง
นะจะได้แบบเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแตกต่างแค่ไหนนะคะ
า
หุ้ย
คลิปนี้
ใช่แล้วครับ ซึ่งอัลบั้มนี้นะครับ เราก็ทำการ pre มาจากร้านอะไรคะเตย
นะเลยค่ะ
เออเดี๋ยวขึ้นลิงก์ให้เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นแบบชื่อร้าน
อ่
อ่
แต่มันเป็นแบบเหมือนเป็น
า
า
account อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
โอเค
ใช่ เอ็ม เอ็น จี Well อ่ะประมาณนี้
อ่าได้เลย
อืม
นะคะนี่
อืม
ก็คือตรงนี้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 
ก็เป็น
อ่ามุกใส่ใส่เองค่ะแม่
ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้
ไม่ใส่
ใช
อ่าละคะอ่ะทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่าวันนี้ลำดับในการแกะเนี่ยเราจะให้อ้อมใจเป็นคนแรกเพราะอ้อมใจเนี่ยยังไม่
่
โอเค
ใช
เคย unbox อะไร
่
ใช่
เลย
จริง
เราไม่เคย unbox อะไรเลยเพราะปกติเป็นคนที่ไม่ได้ใช่เราไม่ได้สะสมของพวกนี้อยู่
ไม่ค่อย ไม่ได้เก็บ ไม่ได้สะสม
อืม
แล้วสนับสนุนน้องทางอื่นเนาะแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าหลังจากที่เราทำช่วงนี้มาแล้วมัน
อืม
enjoy มากก็เลยว่ามึง
เออมันแตกต่างมากต้องมี
ได้ดิวะก็เลย pre ปาหลังจากนี้
มา
มา
ก็คือแตกแตนไปด้วยกัน
ให้คุณออมเลือกดีกว่าว่าทั้งหมดนี้คุณ
ได้ แกะอะไร
ใช่
ออมจะเอาใครนะคะเล่ม
ดี
มีห้าบั้มจะเอา
ไหนดีเออ
ไม่แน่ใจว่ามันมองเห็นหรือเปล่า
อันไหน
คุณออมอยากได้คุณออมอ่ะมันมีให้สามอย่างเงี้ยแล้วถือให้ก็ได้อ่ะ
เอาอันบนเลย
อ่ะถือให้สลับกัน
อ๋อ
สลับด้วยสลับด้วยไปแล้วอ่ะ
ใช่ เอาวางเลยค่ะ
ตื่นเต้นเลยไม่เคยรู้สึกอย่างนี้เลยเพราะว่าไม่เคยเป็นคนแกะ
หนึ่งถึงห้าเลือกอะไรหนึ่งถึงห้าเลือกอะไร
ไม่เอาขอจับ
อ่ะขอจับเองอุ้ย
อ่ะทีนี้นะคะ
เพราะสองคือเลขวันเกิด
อ่า
อ่า
อ้อมใจจะให้ใครไปลุ้นตรงนู้นคะ
เอออยากให้ใครไปคอมเมนต์อ้า
อีไว้ไป
ลงไปนั่งตรงนั้นค่ะ
เพราะว่ารอบที่แล้วจำได้ว่าไว้อะไว้อะดูเราแล้วเราไว้ก็บอกว่าอีอ้อมมึงระวังหัวโขก
ทำหน้า เออ
เออ
อยากให้มึงได้รู้สึกถึงความลุ้นมึงระวังหัวโขกเหมือนกัน
ตื่นเต้น
ก็คือเป็นห่วงเพื่อน
อ่ะ
อ่ะ WayV ก็คือมีสมันมันแกะเลยอ้อมเป็นกาว
มันมันมันมีเป็นนั้นนะคะอ้อมใจ
อุ้ยขอโทษนะคะไม่เคยแกะ
มึงมึงแกะแล้วเดี๋ยวมึงแกะแล้วให้ให้ให้เต้ยแบบ
ใช่ WayV มีทั้งหมดเจ็ด
ให้เต้ยเป็นคนเปิด
อ่
คน
ประตูเปิดการ์ด
าให้เต้ยหาการ์ด
อ้อม
ให้ดูเพราะว่า
โอเค
อ้อมคิดว่าใครจะมาหาอ้อมดีกว่า
เดี๋ยวมันเซอร์ไพรส์มึงเห็นก่อนทำยังไงไม่ได้
เออ
เต้นอ่ะ
หรอก
อ้อมคิดว่าใครจะมาหาอ้อม
คืออ้อมมาอยากได้น้อง TEN กับ WINWIN
โอ้ย
เออแต่จริงๆอ้อชอบทุกคนแหละเพื่อนๆก็รู้เนาะเรา
อยู่แรกๆเลยไหม
อยู่แรก
แรกแรก
เหมือนอยู่แรกๆเลยอ่ะ
ๆอันอันนี้
มึงมันมือสั่นจริงๆ
อันนี้ของอ้อมใจนะคะ
ตื่นเต้นอ่ะมึงมันมีอะไรให้ลุ้นมั่ง
มันอยู่ข้างหลังเออ
เออเออเดี๋ยวเรามา
การ์ด
มีอะไรบ้าง
มี photocard กับโปสการ์ด
รีวิวก่อนอ่ามีโอเคก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีมันจะมี
รีวิวมีอะไรบ้าง
photocard กับโปสการ์ดแล้วก็เหมือนอันเนี้ยน่าจะเป็นเหมือนอันที่แล้วไหม
ใช่ ใช่ที่ข้างในเป็นกระดาษ
อ๋
เป็นแบบ
กระดาษ
อ
อ่ะเดี๋ยวมารีวิวอันนี้ก่อนแล้วกันก่อนก่อนที่มันจะแตกแตน
โอเคโอเค
ใช่ขำมาก
ว้ายหล่อมาก
ขำมากเพราะว่าครั้งที่แล้วน้องบอกว่าพี่กรีดกันพี่ลืมรีวิวอัลบั้มเลยค่ะ
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโปสที่เขาแถมมาโปส
ใช
อ่าอ่าอ่า
โปสบ
่โปสพับโปส
เป็นวง
างๆโปสพับ
พับเป็นกระดาษ
สวยนะ
นะคะนี่ก็เป็น WINWIN กับ HANDERY นะค
เป็นดีมาก
ทุก
ะ
แม่
คนแบบเห็น LUCAS เมื่อกี้ก็คือล้มอ่ะ
น้อง TEN น้อง TEN กับ
อย่างอย่าง
YANGYANG แล้วก็ XIAOJUN นะคะอ่ะอันนี้นะคะเป็นโปสเป็นโปสที่ทุกบั้มมีอยู่แล้ว
ต้องมี
มีเหมือน
ใช่มีเหมือน
เหมือนกันก็เดี๋ยว
กัน
กัน
เดี๋ยวรีวิวของอ้อมไปทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ
ได้แม่ โบเป็นกำลังใจให้แม่ด้วย
อ่ะ เจอการ์ดแล้วค่ะการ์ดอยู่ในหน้าปกเลยค่ะอ่ะอ่ะนะคะจะเอา
จริงเหรอ
อีไว้พร้อมหรือเปล่าอีไว้อะ
ลุ้น ลุ้นลุ้นลุ้นโปสเตอร์ก่อนไหมหรือว่าหรือว่าลุ้นที่ของอันพร้อมกันเลย
เดี๋ยวให้ ลุ้นโปสเตอร์ก่อนลุ้นโปสเตอร์ก่อน
อ่าอ่า
ลุ้นลุ้นโปสก่อนนะคะ
ใจเย็นๆลุ้นลุ้นโปสเตอร์ทีละอันนะลูก
ลุ้นโปสก่อนนะคะ ลุ้นโปสก่อนนะคะมันเราต้องระวังมันจะมีชื่ออยู่ข้างล่าง
หลับตาอ้อมห้ามเปิด
แล้วให้เอาพีขึ้นใช่ไหม
หนึ่ง
เออ
ใช่
ใช่หนึ่งสองสาม
คนนี้มาบ่อย
อ่ะเหรอ
มาบ่อยมาก
ดี
ใครคะ
ดีแน่แน่ดีแน่แน่
นี่
หล่อมากชุดนี้หล่อมาก
จริง
ดี
เราชอบที่ชุดนี้มาก
แล้วแล้วอัลบั้มเนี้ยเราชอบมากชอบรีมาก
ใช่อะ ดรีมาบ่อยจริงๆกับช่องเรา
เขารักเรามาก
ที่รักที่รักที่รักเรามาก
ทุกคนที่ออกทุกครั้งที่แกะ
ใช่ใช่ใช่ทุกครั้ง
จริง
จริงอ่ะต่อไปจะเป็น
เลย
photocard นะคะ
น้องเต้นรักแม่ไหมถามสิอ้อม
ใครก็ได้รักกูสักคนหนึ่งอะ
อ้อม
อันนี้คือ
กูตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้คือ photocard
อันนี้อันนี้อันนี้คือความหรือหงาย
LUCAS ไหม
ความอยู่ความอยู่โอเค
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
มึงชอบมึงชอบอ้อมมึงชอบคนนี้
อะไรอ่ะ
WinWin เหรอ WinWin เหรอ WinWin เหรอก็
มึงเปิดดิ
WinWin มือสั่นมือสั่น
หล่อมาก
เหรอ
จริงมึงชอบคนนี้มึงจำได้มึงมึงมึงปลื้มน้องคนนี้
อุ้ยมือหัวใจกูเต้นตาม
เป็นไง
โอ้ยโอ้ยหล่อ
เลยอะ
อุ้ย
มาก WinWin หล่อมาก
WinWin น่ารักมาก
ทุกคน
โชว์โชว์
มือสั่น
หล่อมาก
เป็น photocard น้อง WinWin นะคะ
น้อง ตกรักแม่
อ้อมโอ้ยอ้อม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 
โอ้ยอ๋อมึงตัดใจลงเหรอ
เพิ่ง เพิ่งรู้ว่ามันเป็น feeling แบบนี้ปิ่มหัวตามากอุ้
เออ
ได้ WinWin
ย
โอเค
กับดี้แล้วเลย
อ้อมได้ WinWin กับดรีนะ
มือสั่นมาก
โอ
คะ
จริง วิน้วินรักแม่มากเลยอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมาเรามารีวิวบ้ามอันนี้ก่อนนะคะ
เออว่าข้างในอะไรยังไง
หูไม่ไหวเลยอ่ะหล่อมากใส่สร้อยเหมือนน้องเลยนะ
บัมก็จะเป็นแบบว่า ปกสีส้มนะคะรูปก็จะเป็นแบบว่าแตกแตนมากอีกเวอร์นึงใช่รูปก็จะเป็นแบบนี้แบบเป็นแบบน้อง
อีกอีกเวอร์หนึ่งใช่ไหม
leopard อะน้องน้อง
น้องลีอ่
อื
leopard
า
ม
เป็นแบบลายเสือดาวอะไรอย่างเงี้ยลายปริ้น
ลายปริ้นเยอ
โอ้ยบัม
เยอะๆ
ะ
ดีจัง
อะไรอย่างเงี้ยทุกคน
จริง
อ่าเอาไว้เดี๋ยวเราแบบ insert อีกทีหนึ่งก็ได้
ใช
ๆใช่
เปิดเปิด
่อ่ะอันนี้ของอ้อมอ้อมเก็บไว้นะคะ
เอาเก็บไว้ข้างในก่อน
หล่อมาก
ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
ตื่นเต้นมากเฮ้ยมันเข้าใจแล้วอะ
ตื่นเต้นไหม
สนุก
เข้าใจ
ว่าทำไม
ปะ
ยัง
ใช่ ทำไมตอนแรกยังนั่งคิดอยู่ว่า ปกติอะมันจะมีบางร้านที่เขาสามารถเลือกแบบแกะได้แล้วก็เลือกคนได้ใช่ไหมยังนั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเพื่อนอยากได้คนนี้ทำไมเพื่อนถึงไม่เลือกไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยมันเป็น feeling ที่ที่ดี
อืม ลุ้นไง
จริง
มากดีมาก เออ หลังจากนี้ก็เจอกันนะคะ
เออ
ทีแม่งทุกอันเลยค่ะ เอามาลุ้น
ดีมากค่ะ
มาถึงตากู
มา
อ่ะอ้อมใจเก็บก่อน
แล้ว
ใช่
ค่ะเก็บเก็บเก็บดีๆค่ะ
ต่อต่อไปก็คือเลือกเลือกไว้ไปก็ให้ไว้เปิดต่อ
ใช
อ่า
ใช่
แล้วก็ให้ไว้เลือกคนไป
่
pick up เนาะวน
ใช
อ่า
ไปอย่างนี้จนครบ่ห้าคนนะคะทุกคนไป
มา
เก็บไหนอะแม่
เก็บ
ฉันจะเลือกใครดีอ่ะ
เก็บข้างในอะค่ะ
อะไรก็ได้
เออเลือกใครดี
ฉันเลือกใครดี ฉันเลือกอีเตยแล้วกัน
ฉันเหรอฉันเหรอได้เดี๋ยวเป็น
อ่ะ
อีเตยอีเตย
ลิงก์ให้
อ่ะได้โอเค
อ่าโอเค
WinWin WinWin หล่อมาก
อุ้ย
WinWin หล่อ WinWin หล่อมากแม่
เหยียบค่ะแม่
ตื่นเต้นนะอยู่ตรงนี้ก็ตื่นเต้นนะ
นี่ให้อยู่ตรงกลางสิมึงอยู่ตรงนี้ มันจะได้ คุณเลือกใครดีอ่ะ คุณเลือกอะไรดีอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ค่ะ
อ๋อมึงเก็บของดีๆสิคะเก็บใส่ซองแล้วก็เก็บไปเดี๋ยวมันปนกันนะคะ
มา
โอ้ไว้จะได้ไหมคะ LUCAS ไว้ไว้ไว้
ไว้อยากได้ใครดีกว่า
รูคัส
ลูคัส
โอเค
มันแกะมาหลายบั้มแล้วเนี่ยมันยังไม่ได้น้องเลย
เออแต่จริงๆ LUCAS ก็เคยออกในช่องไหม
เคยฉันเคยแกะได
เคย
เออเธอเค้ยได้
ขอเป็นแบบโพสต์แบบน้อง TEN แล้วก็การเป็น
โอ้โห
LUCAS เลยได้ปะ
อ่า
อ่า
ได้ได้ค่ะเดี๋ยวลุ้น
ก็ลุ้นเอาแม่
ลุ้นเอานะคะ
ความความหนา
อันนี้ไว้ขอพูดไว้ก่อนนะคะดูซิจะศักดิ์สิทธิ์
โอ้ย WinWin คือไม่ไหว
เอาโพสต์นะโพสต์นะ
อ่าโบสก่อนโบสก่อนหลับตาค่ะไว้
ใจเย็นๆเดี๋ยว
ตื่นเต้นไปด้วย
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ใครคะฉันเห็นเงา
เล็กเล็กอย่างอย่าง
อย่างอย่าง
ไม่ติดเหมือนกัน
ฉัน คือฉันเห็นเงาฉันกรี๊ดก่อนแล้วอะ
สันกามเนี้ยสันกามเนี้ยแม
เห็น ตอนแรกคือเห็นเป็นเงาเห็นเป็นเงาก่อนแล้วก็อ๋อดูข้างหน้าอ๋อมีชื่อ
่
เห็นเงาแล้วแบบเห็น
โอ้มีอย่างอย่างข้างหลังหรือเปล่า
คือว่าต้องปิดต้อง
มีชื่อมีชื่อ
อ๋อต้องไป
ปิดข้างล่าง
เมื่อเมื่อเมื่อกี้เราปิดข้างล่างไว้แต่เราเห็นเงาแล้วเรากรี๊ดแล้วอะเมื่อกี้ ไว้
ลูกเต้ยเขา
ต่อไปนะคะจะเป็น photocard
มาดูกันว่า LUCAS จะรัก
ไหวหรือเปล่า
ไวไหมเพราะว่าไวอยากได้มา
รัก
แป๊บหนึ่งนะโอเคโอเคความอยู่ความ
ตลอด
รักเราบ้าง
อยู่
กูยังได้
ไหม
ความอยู่ความอยู่มา
WinWin เลยนะมึง มึงอาจจะได้ก็ได้
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
เร็วเร็ว
ยัง
ยัง
แกงเตยอยากแกงเตย
พี่คุณ
มึงแย่งลูก
คนก็อยากอยากรู้ไอ้เต้ยมันเลย
ไว้ กูเมนอย่างอย่างกับเมนพี่คุณอะไว้ ไว้แย่งกูอะ
ให้เพื่อนได้ไหม
เดี๋ยวเทรดกันหลัง
เอ
อ่ะ
บ้าน
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดได้
อ
LUCAS ทำงานแลกกัน
แลกกันป่ะ
ไม่ฉันก็ไม่รู้ครับเหมือนกัน
เออ
เออว่ะคือเต้ยอ่ะมันเมนทุกคนอ่ะมึง
แม่ทุกคน
ไม่มีมิตรแท้ที่นี่หรอกทุกคนก็รู้
คือใต้เมนแบบเยอะมาก
โอ้แต่
อยู่
เฮ้ย
กาดีมากกาดีกาหล่อ
พี่คุณหล่อมากการพี่คุณหล่อมาก
พี่คุณหล่อ
จริง
เอาจริงๆนี่เพิ่งเคยเห็นกัน
คืออะไรวะ
ไฟไฟหลอดไฟไม่ใช่ไรจุด
เหมือนกัน
อื
โอ้ยทุก
ม
อุ้ยเอา
คน
ด
แล้วเอาแล้วเอาแล
แตกแตนมีาก
แปลกมาก
โอ้ยห้ล่อมากจริงๆทุกคนอุ้ยนั่งตรงนี้ก็ตื่นเต้นรู้สึก
ว
ใช่ไหม
เจ็บคอ
เข้าใจกูแล้วใช่ไหม
ข้างในก็คงเหมือนกันหมดเนาะเหมือนกัน
ข้างในเหมือนกันหมดทุกคนโอ๊ยแตกแตนมาก
อุ้ยด
อย่างอย่างโล
ี
หลังอย่างหล่อมาก
โอ้จริงมาเตยเลือก
มาเตยจะเลือกใคร
เอาเอาคุณโดนละกันคุณโดนมานั่งนี่
เอามาได
มา
้
หูเต้นดีมากเลยแม่
โอ้ยไว้
อุ้ย ดีมากมาดูกันว่าน้อง
ดีมากดีมาก
TEN จะออกไหม เพราะว่าคุณเตยนะนะเขาเคยมีประสบการณ์เปิดได้
อ่าให้คนเราให้คนเตยก่อน
TEN แล้วนะคะ
ได้
อ่ะ
เตยนั่งตรงกลางไงให้คนคนเลือกนั่งตรงกลาง
เออ
อ่ะได้ ตื่นเต้นอ่ะ
น้อง TEN ต้องรักแม่อีกคลิปแล้วมาเตย
ได้ไหมอ่ะ
เอาหยิบ
คลิปนั้นคือแตก
เป็น
หยิบซองให้หน่อย
มาก
อุ้ยแต่ว่าวันนี้เรายังได้กันไม่ซ้ำเลยอ่ะ
ใช
ใช่
จริง
อุ้ยค่อนข้าง
หุยมีโอกาส
ตื่นเต้นเตยเลือกเลือก
หลากหลายมาก
เอาหยิบหยิบซองให้
เตยจะเอาใคร
มีโอกาสครบเจ็ดเลยนะ
ไว้หน่อย ใช่
เตยจะเอาเล่มไหน
นี่ก็ออกมาสี่คนไม่ซ้ำเลยนะ
ใช่ไม่ซ้ำเลย
ทางนี้ละกัน
ปังมากแม่ เชี่ยตื่นเต้นมาก
เร็วๆอยากเห็นก่อนแล้วเนี่ย
น้องเต้นอยู่หรือเปล่า
เขากับ
เอาเลยเธอได้อยู่หรือเปล่า
กูตื่นเต้นอ่ะ
มันแบบว่ายังไม่ยังไม่ได้แบบดีลการ์ดเลยหวังว่าจะได้
WinWin หล่อมากทุกคนแบบไม่ไหวแล้ว
ตัดใจลงเหรออ้อม
แบบแม่ไม่ไหวแม่ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเลยอ่ะ
ไม่ติดเลย
อุ้ยมันขาด
ไปทำขาดเองอ่ะ
จริงเหรอ
ไว้
ติดมือเลยอ่ะ
ไว้ทำลายของเพื่อนอ่ะ
ดูซิเราจะทุบสถิติมีใครยังไม่เคยมาเยี่ยมช่องเราไหม WayV
ไม่นะ
ครบแล้วทุกคน
ครบแล้วนะครบไหม
มาจากแบบบ้านอื่นๆด้วย
มา
อืม
ตื่นเต้นน่ะ
มันน่าจะอยู่ที่เดียวกันปะ
อยู่ที่เดียวกันหมดเลย
ใช่อยู่ข้างหน้าสุด
นี่ขาดใครมั่งเนี่ย
เอาโปสเตอร์ก่อนใช่ไหม
เต็นลูคัส
เป็นลูคัส
TEN ลูคัสแล้วก็ XIAOJUN
YANGYANG
อุ้ยยังออกแล้วเสี่ยว
ยังอยากไปแล้ว
เอามือเอามือปิดนิ้วโป้งตรงนี้เพราะว่ามันจะเห็น
จิน เร็วๆ
กูก็ตื่นเต้นไปด้วย
สองสาม
อะไรหนึ่งสองสาม
เออใครวะ
พี่คน
มันเป็นเงาเงาไงทุกคน
มันเป็นเงาทุกคน
แต่ว่าแบบที่คุณหันข้าง
ใช่หล่อมากพี่คุณหล่อมาก
เหมือนการปัจจัย
ดีมากดีมาก
คือสั่น
อุ้ยออก
ดีมาก
ทำไมอ่ะทำไมจะไม่ใช่กูอ่ะ
ลูกค้าแน่แน่
ลูคัสเหรอ
ไม่รู้ไม่บอกหรอก ไม่บอกหรอก
ลูกค้าแน่แน่
ให้กูดูก่อนเร็ว หนึ่งสองสาม
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไม่ใช่กูอ่ะ
อุ้ย ลูคัสหล่อมาก
ลูคัสหล่อมาก
ทุกคนอุ้ยแกะมาสามบ้านยังไม่ซ้ำเลย
ไม่ซ้ำเลย
โอ้ใช่ใช่
คนลุกแม่เจ้า
น้องเป็นมาแน่น้องเป็นมาแน่อีดน น้อง น้องเป็นมาแน่ดนน้องเป็นมาแน่
อุ้ยแต่ว่า LUCAS กับพี่คุณหล่อมาก
ใช
หล่อมาก
อุ้ยยัง่ไม่เคยเกิดที่ไม่ตาม
ไม่ซ้ำเหลือเสี่ยวจิ้นกับน้อง TEN ออก
อุ้ยจริง
โอ้ย
ครบเลย
ด้วยยังไม่ยังไม่ซ้ำเลย
เฮ้ยขนลุกมาก
ดน
โอ้ยดีมากเลยอ่ะการ์ดเวอร์เนี้ย
ดี
โอ้ทำไมอุ้ย
โอ้ LUCAS เดียว
หล่อมาก
อุ้ย อุ้ยกูตื่นเต้นแล้วเนี่ยกูอยากได้น้อง TEN บ้างอ่
อ่าอ่าแม่โดน
จริง
มา
แล้วแม่โดนเลือกเลือก
อ่ะคนโดน
คุณเต้ยต้องลงไปละ
ใคร
เดี๋ยว
อ่ะ
ใช่ต้องเป็นคุณ
ไปแล้ว
ไป
เต้ย
คนต้องคนสุดท้ายเนาะ
ไปกระดึบไป
อ่ะขอขอเป็นที่หนึ่งในใจเธอบ้าง
โอ้ย
มึงขอเรียกใครอ่ะ
ต้องเรียกก่อนต้องเรียกก่อน
เรียกเรียกขวัญก่อน
คุณโดนเขาเมนเต็น
มา
แต่เต็นไม่เคยรับโดนเลย
เออใช่ค่อนข้างเหนียวนิดนึง
ไม่เคยเลยเนาะโดนไม่เคยได้เต็นเลยเนาะ
ไม่เคย
แล้วเต็นก็ไม่ค่อยได้ออกในช่องเราเคยออกไปแค่ครั้งเดียวใช่ปะอืม
มันมันแก่ไงจะได้ไกลเถอะ
เป็น
คลิปนั้นแหละ
ใช่ตอนที่เตยได้
มันมาจีบเอง
แต่เราหวังนะว่าแบบ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตั้งไง
มาส่งมอบ
เฮ้ยมึงทำไมครั้งนี้มันคละอะไรขนาดเนี้ย
แม่
อุ้ย
อยู่ไหนอ่ะแป๊บนึงการ์ดอยู่ไหน
ตื่นเต้นมากแม่
มึงไม่คว่ำเหรอ
มันมันเปิดมาแล้วอ่ะ
ทุกคนมันรู้สึกแบบอะดรีนาลีนมันหลั่งไหลมาก
คว่ำนี้สิ เอาโปสการ์ดออกมาก่อน
ก็มาดิครับ น้องเตน
โปสการ์ดในโปสการ์ดใช่ไหม
มาหาแม่แล้วมาหาแม่โดน
อ่ะพร้อมนะพร้อมนะเปิด
ปิดตรงไหนนะ
ไปตรงนี้ถูกแล้ว
เออ
โอ้ยตื่นเต้น
อันนี้ใช่ไหม
เออ
ใช่
หนึ่งสองสาม
เต้นเหรอ
ว้าว
ได้รวมทุกคนเลยไม่ต้อง
รวมจ้า
มีรวมด้วยเหรอ
มีรูปด้วยเหรออันนี้ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้เหมือนกัน
ได้รวม
อุ้ย
นี่ไงที่เป็นฉากบ้านเราอ่ะใช่ปะ
ใช่
ใช่
อุ้ย
จังหวัดอะไรสักอย่าง
พอไหมพอไหม
พอ
พอไหม
พร้อม
ไม่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อ๋อโอเค
มา
หนึ่งสองสาม มาปล่อยย้ายมาอยู่นี่เลย
อุ้ย
ใช่แต่ที่อ๋อกูออกไปโฟโต้
ใช
ใช่
อ๋อ
่
ไอออมได้โปสการ์ดอันนี้
อุ้ยไม่ซ้ำเลยไม่ซ้ำเลย
ไม่ซ้ำแล้วผมดีมากเลยอ่ะอันเนี้ย
photocard อุ้ยแต่อันนี้หล่อมาก หล่อมาก
อุ้ย
อุ้ย
อันนี้สีผมดีอะน่ารักมาก
หล่อมาก
อุ้ยทำไมรอจังเลย
อุ้ยเราชอบชุดนี้น้องมากจริงๆอ่ะ
เท่ากับเรามีออดี้
เอาละเอาละเหลือเหลือเหลือใคร
เอ้ย
ในช่อง
บ้าง
เหลือน้องเต้นกับ
เราเรา
YANGYANG ที่ยังไม่เป็น photocard
น้องเต็น ใช่
อ่ะ
แล้วเสี่ยวจิ้นด้วย
เสี่ยวจิ้นด้วยเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยตื่น
ไป
แต่เสี่ยวจิ้นยังไม่ออกเลยทั้ง
เต้น
ใช่ใช่ไม่ออก
สองแบบ
จริงเรายังไม่เคยได้เลย
กับน้องเต็นทั้งสองแบบ
ตื่นเต้น
เหลืออีกบั้มหนึ่งของใคร
เดี๋ยวให้เต้ยมาลุ้น
ปิดฉากด้วยเราค่ะ
ว่าจะยังไงเดี๋ยว
คือ
อ้อมใจค่ะ
อีอ้อมลงไปลุ้นนะคะทุกคน
คือคุณเต้ยให้คุณเต้ยอยู่เปิดตรงนั้นแหละ
ไว้
ไม่ได้อ่ะคุณเต้ย
มา
ไม่เคยเปิดเป็นคนสุดท้ายมาก่อนเลย ใช่ไหม
เออใช่เพราะปกติเวลาโอนไม่ออกอะ
ใช่เต้ยไม่ค่อยเป็นสุดท้าย
เออใช่
เออโดนลงคนสุดท้ายตลอด
เจ็บคอแล้วเนี่ยกู
เออเจ็บคอจริง
มึงถ้านี้ออกมาเป็นเต็นกับเสี่ยวจิ้นนะคลิปนี้ก็คือ
น้องเตนกับเซลจิ้น
success
complete มาก
completely
โอ้ยมันตื่นเต้น
อุ้ยแต่ว่าบ้านมันค้าแบบ
เออไม่
ไม่น่าเชื่อขนาดนี้เลยอะ
คลาจริงอันเนี้ยคลามาก
เฮ้ยมันขาขนาดนี้ได้ไงวะ
ใช่ปกติต้องซ้ำ
ปกติเรามาเป็นกลุ่มกลุ่มเป็นกลุ่มกลุ่มตลอดเลยอะ
โอ้ยนี่ จะหลับตาแล้วนะไว้ ไว้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิด spoil กูนะ
เอออย่าเพิ่งกิน spoil
ย้อยแอบดูก่อนอะ
อุ้ยอย่าเพิ่งกิน spoil อ่ะยอด
เต้ยมาเต้ย
ว้าย
ไปเลยแม่
ว้าย
หนึ่งสองสาม
อ่ะ
อ่ะ
เต้ยมึงลุ้นอันนี้ออกไปแล้วเคยออกไปแล้วแต่มึงว่าใคร
เคยออกไปแล้วเหรอ
เออ
ว้ายแต่เมื่อกี้แน่ๆเต้ย
พี่คุณ
หันไป
พี่คนจริงๆด้วย
พี่คุณจริงๆทุกคน
เมย์น่ะรักมันนะ
เมนเตอร์นะพี่คุณอ่ะ
จริง
ใจส่ง
อยู่ไหนไม่มี
จะ
ถึงใจ
หรอ
อะไรจะอะไร
โอ้ยตื่นเต้น
ตื่นเต้นมากอะแม่
โอ้ยโอ้ย LUCAS เหรอ
เยี่ยวจะแตกแล้วกูอ่ะ
อันไหน
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
มาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง
เคยออกแล้วเหมือนกันให้ให้เต้ยเดาให้เต้ยเดา
อุ้ยเดี๋ยว
เขาคือคนดีงามของโลกใบนี้มึง
WinWin เหรอ
ไม่
เฮ้ย ดีมาหาเรา
ใช่
บ่อยมาก
ปกติช่องเนี้ยเปิดก็คือนี่ไปอยู่ที่เต้ย
ใช่ดีมา
ดีจะอยู่ที่เต้ย
ดี
ตลอด
บ่อย
ใช่โอ้ยน่าอันนี้ผมชมพูหล่อ
เขา
หล่อมากหล่อ
มากเลยดิ
เป็นสิ่งที่บอกว่ามึงจะต้องไปเมนน้องแล้วแหละ
มากจริงๆอันเนี้ย
ใช่เดี๋ยวต้องเพิ่ม bubble น้องรีอยู่ใน list เราแล้ว
ถูกต้อง
จริง
ทุกคน
ไหนเรามาสรุปสิคะ
อ่ะ
มาสรุปกันดีกว่าว่าการแกะบั้มครั้งนี้เราได้ใคร
ว่าได้ใครบ้าง
ใช
อะไรยังไงบ้าง
่ อะไรยังไงบ้างไหนของคุณนะ
อันนี้ของพี่อ้อม
แล้วของเธอล่ะเธออยู่นู้นไว้ไว้หยิบให้โดนหน่อย
ใจ ใจมันไม่ไหวแล้วค่ะแม่
โหดีงามมากดีงามมากจริงๆทุกคน
WinWin คือ ไม่ไหวแล้วมาสรุปกันนะคะ
มา อ่ะสรุปที่อ้อมใจก่อนค่ะ
ได้โปสการ์ดได้ HANDERY นะคะ แล้วก็ photocard ได้ WinWin จ้า
เย้
เอ
ของรีนะคะจะได้เป็นน้อง
เมนมาด้วยแม่
HANDERY แล้วก็โปสการ์ดได้เป็นรวมจ้า
อ
เยื
ม้
ของเราเป็น photocard เป็น HANDERY โปสการ์ดเป็นพี่คุณ
เย้
เย
เอ
้ ของเตยได้ photocard เป็น LUCAS แล้วก็เออโปสการ์ดเป็นพี่คุณค่ะ
พี่คุณของเราเป็นโปสการ์ดเป็น
อย่างอย่าง
YANGYANG แล้วก็เป็นพี่คุณเป็นอันนี้ค่ะ
photocard
ประกาศ
พี่อ้อมก็เลือกถูกด้วยนะเนี่ย เพราะมี WinWin แค่บั้มเดียวนะแม่
เออจริงมี WinWin อันเดียว
สรุปแล้ววันนี้พี่คุณมาเยอะสุดพี่คุณคิดถึงเราแน
ใช่
จ่ริง
พี่คุณรักเรา
กับน้องเฮนอ่า
น้องเฮนเรามีเป็นอเรามีเป็นอแฮนเดอรี่แล้วเรา
ใช่
ๆใช
ก็มีเป็นอคุณไหม
่
ใช
ใช่
ออ่คุณ
ใช่เอาคุณ
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพยายามเชิญน้อง
เออ
HANDERY มาที่ช่องเรา
ใช่
มามาช่วย unbox กันนิดนึง
เพราะว่าน้องดี้ดูรักช่อง
น้องที่มาบ่อย
น้อง
เรา
รักเราม
ที่รัก WatchWhy
น้องดี้น้องดี้
าก
Channel
รัก
ส่วนส่วนวันนี้คือ
มาก
XIAOJUN กับน้อง TEN ไม่ว่าง
ใช
ใช่
ไม่
่
น่าจะติดน่าจะติดงาน
สะดวก น่าจะติดงาน
จริงๆแล้วเราได้อย่างนี้นะของเราอะเราได้แบบนี้
ได้เหรอวายมันได้เหรอ
นี่เปิดมา
ไว้
อันนี้ก็คืออคุณ
อ๋อคุณเนี่ยนี่ต้องอยากได้เอาคุณแหละเตยเมื่อไรนี่เราเราเรา
เนี่ย
สนุกสนานมากเนาะทุกคนก็เป็นอีกคลิปที่ทุกคนชอบ
อ๋อชอบ
ใช่
เดี๋ยวมาติดตามกันว่าครั้งหน้าเราจะแกะบั้มอะไร
เป็นอะไร
ถูกต้อง
เปยๆว่าทุกคนก็น่าจะรู้อยู่นะคะ
ใช่ทุกคนอาจจะรอคอยอยู
น้อ่งดีมทุกคนบอกแค่นี้ว่าซื้อครบสามเบอร์
เอ
อ่า
จริงเราก็รอคอยอยู่ว่าส่งมาเมื่อไหร่
มารอลุ้นกันได้เลย
ใช่
จริง
ก่อน
มาปุ๊บจะรีบมาแกะปั๊บเลย
ใช
เพราะว่าน้องมาทางทางเรือมาทางม้าทางรถม้า
่ เรามีสั่งทั้งรอบปกติและรอบอีเวนต์เนาะก็เลย
ใช
ใช
อาจจะช้า
่
่
นิดนึงแต่ว่าก็จะทยอยมาแน่นอน
ใช
ถูกต้อง
่
มาปุ๊บแกะปั๊บนะคะทุก
จริง
จริง
คน ใครเป็นแฟนน้องๆเหมือนกันก็
รอได้เลย
หรือว่าใครได้การ์ดใครก็ลองมา
มาแชร์กัน
เออมามาแชร์กันได้
มาแชร์กันมาเมาท์มอยกันก็ได้
มีใครพี่มีพี่ TEN ไปหาหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยว
พี่ชิคพงพี่ชิคพงอ่ะ
ไปออกที่ใครหรือเปล่า
ใช่
เอ
วันนี้ก็เกือบครบวงแล้วนะเนี่ย
อ
จริง
ใช่ครบค่ะ
จริง
มีโพสต์มาครบทั้งวงเลย
ใช
ใช่
่
นั่นแหละครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ตั้งใจซื้อมาแกะให้ทุกคนได้
แตกไป
ใช
ดูกันนะครับผ่ มก็เดี๋ยวหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และเดี๋ยวมาติดตามกันว่าบัมหน้าจะเป็นใครและใครจะมาหาเราบ้าง
ใช่ เอ
ใช
นะคะ ก็
่
อ
ฝากติดตามด้วยหรือว่าใครอยากจะไปดูคลิปเก่าๆ unbox unbox เก่าๆก็เข้าไปดูใน
แตกแตก
ไปดูได้เลย
playlist ได้เลยนะคะ
อืม
ครับ
สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
และเรามี สาม ช่องทางนะครับ ทาง Facebook Twitter Instagram นะครับ ชื่อ What's My Channel ตรงนี้นะครับ
ว่าใจ
และพวกเราทั้ง ห้า คนขอลาไปก่อนนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ต้องขอบคุณร้านด้วยนะ ส่งมาไวมากๆ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ส่ง WayV มาหา
บ๊ายบาย